อ่ะแม่ใคร
อุ้ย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 ขอโทษ
แม่เราเอง
ขอโทษ
แม่
แม่ของพี่ภาระเหรอ
ต้องไปโรงพยาบาล
ใช่
อ๋อโอ้โหเจ๊ลูกชิ้นเป็นแม่พี่ภาระเหรอคะเนี่ย
แม่แยมโลอีเวน
ไปก็มองแต่หน้าเจ๊ลูกชิ้นอยู่อะมันก็เลยคิดว่าเจ๊ลูกชิ้นเป็นแม่ของพี่ภาระ Thank you
โลนี่
หนมลูก
อ้าวสวัสดีค่ะพี่
โอ้สวัสดีสวัสดี
ทำไมความจำดี ดีก็
ทำไมจำ
มีข้าวมีใครมีพี่ก๊อตพี่ก๊อตหิวข้าว
ได้
หัวฟ้าก็มีคนเดียวนี่
ข้าวหน่อยจะตายแล้วขอข้าวหน่อย
โอ๊ยแล้วทำไมปังโยกอะ
เฮ้ยเฮ้ยจะตุยแน่เลยน้องว่า
ไม่ไม่ไม่
หิวข้าวใช่ไหม
ไม่หิวไม่หิวเลือดน่าจะแบบลดลดกระแทกมาเมื่อกี้
นั่นภาระนี่นั่นภาระนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ใช่ภาระอยู่กับสวัสดีครับภาระอยู่กับคุณแยมโรอ่ะ
เอ้ยมาถึงก็กระโดดใส่เลย
โอ้โห
Welcome welcome
ขนมปัง
Welcome welcome
ค่ะ
โอ้คิดถึงปังอุ๋งจังเลย
ไปทำอะไรมาพี่ป่วยใช่ไหม
ปังอุ๋ง
ทำไมเลือด
ทำไมต้องปังอุ๋งอ่ะ
เปล่าหรอกมันชื่อใกล้กันเฉยๆแหละรอเล่นเมื่อวานพี่ไปแล้วมันชายหาดก็พูดแต่ปังปังไงก็เลยงง
ว่าไง
รักษาพี่กูหน่อยพี่กูบอก
รักษาหน่อยโอ้โหโอ้ยโหโดดใส่ปังอย่างเดียวด้วยเจ้ย
เป็นแบบเนี้ย
คนใหญ่เลยดูลองฉีกนะพี่ลองฉีกนะลองฉีกนะลองฉีกนะคุณลองฉีกนะเท่านั้นแหละ
ถ้าสมมติฉี่แล้วไม่ขอมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
นี่ฟังนะเฮ้ย
พี่กู๊ด
เฮ้ย
ทำไมทำไมทำไมพี่กู๊ดดูสนุกวะ
มึงบ้าหรือเปล่าจ้าขอบเนี่ยมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
พี่หา
ไม่ได้เป็นอะไรพี่อะไร
จะสรุปได้ละ
ว่าคือยังไงคือยังไงคือยังไงจ๊ะ
คือวันเนี้ยพวกพี่เล่าเรื่องผีกันใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย
ผีเข้าเหรอ
พี่ตาขอบอกว่าพี่เนี้ยไปอยู่ในพุ่มน่าจะไปฉี่ใส่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
บรือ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 
เข้าเหรอ
ใช่ผีเข้า
ก็ผมบอกให้ไปแบบกลับไปไหว้ไปลบไปไป
บรือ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 
ฟังนะ
บรือบรือ
คนบ้าอะไรจะไปอยู่ในพุ่ม
คนเลยอยู่ในพุ่มบรือบรือ
บรือบรือบรือบ
พี่พี่กูนะคะพี่กูมีหมอผีที่รู้จักไหมคะที่แบบไล่ผี
พี่กูเจอผบไว้ยังฮะ
อ่ายังไม่เจอเลยครับ
ไปเจอผบไว้
เมื่อกี้เจอไปแล้วครับเมื่อกี้เจอกันนานมามากเลยพี่ก็แต่ว่าเขาไปแล้วเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เหมือนไปแล้วนะ
เขาไปเหม่อเขาไปเหม่อมวนอยู่ที่สอนอ
ว่าเราต้องหาไหมอาจารย์หมาไหมหรือว่าหมอปลาไหม
เหม่อมวน
บรือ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 
หมอปลาฮะ
คือเมลอนคนที่จะชวนไปเล่าเรื่องผีนะมันไปแล้วไงเรื่องของเรื่องเนี่ย
ไปไหนแล้วอ่ะบินแล้วเหรอ
ไปแล้วใช่สู่นิทราเลยอืม
เอ็ม เห็นเมื่อกี้ออกเมืองไปแล้ว
ไปแพ็ค
เตะบอลเสร็จพี่เลยแวะเข้ามาหาคิวกัน
พี่ภาระ
ผมยังไม่รับเขาหรอกครับผมต้องดูพฤติ
พี่ภาระสวัสดี
กรรมเขาก่อน
ค่ะ เจลูกชิ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขนมปัง
สวัสดีค่ะ
ขนมปังอันนี้แม่เราเองนะอันนี้แม่เราครับ
อ่ะแม่ใคร
อุ้ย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 ขอโทษ
แม่เราเอง
ขอโทษ
แม่ของพี่ภาระเหรอ
ต้องไปโรงพยาบาล
ใช่
อ๋อโหเจลูกชิ้นเป็นแม่พี่ภาระเหรอคะเนี่ย
แม่แยมโลอีเวน
อ่ะอ่ะไม่ใช่ถอดเสื้อถอดเสื้อเลย ให้รู้ไปเลยว่าสักใครระหว่างแม่โลกับลูกชิ้นถอดเสื้อถอดเสื้อไป
ถอดเสื้อโชว์ถอดเสื้อโชว์
นี่พวกขนมปังดูที่ที่ปรุงนั่นเป็น
รูปใคร
หน้าใคร
รูปพี่ลูกชิ้นชัดๆพี่ลูกชิ้นชัด
อยากสักมาก
นั่นน่ะสิ
ภาระ
อะไรครับพี่เนี่ย
ๆภาระตอนนี้ในแก๊งมีกี่คนแล้ว
ข้าวเหรอ กระเป๋าอะไร
เจ็ดโด
เนี่ยแจกเขาไปทั่วเนี่ยแจกเขาไปทั่วแล้วก็ฟาร์มถึงเช้า
หกสามหกหกสามหก
ทำไมแจกเขาไปทั่วล่ะลูก
ไม่พี่เอาเดี๋ยวเอาทีละ
แล้วให้แม่ยี่สิบ
พี่โนเนียอะไรนะ
เนี่ยนะลูกทำไมให้แม่แค่ยี่สิบอ่ะ
ครับ
แม่
ผมไม่ได้จะบอก คือภาระเขาไม่ได้ไปคนเดียวเขาไปกับหญิงด้วยครับ
ภาระมาหญิงตลอดอะภาระ
ใช่
กดสูตรใส่เฉย
พี่กู๊ด
เอ้าสวัสดีใครน่ะ
พี่กู๊ดสวัสดีค่ะ
เอ้า
นั่น
เออเองเหรอ
ไม่ใช่มุก
ใช่ใช่
แยมเปียก
เฮ้ยแยมโลค่ะแยมโล
อ๋ออ๋ออ๋อแยมโล
ภาระตอนนี้ในแก๊งลูกมีกี่คน
ทำไมพูดไม่เพราะกับแม่ผมล่ะครับ
ไอเด็กเหี้ย ไอ้ภาระไอเด็กเหี้ย
ต่อย
พูดไม่เพราะกับแม่
อย่าดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ๊ยโอ๊ยใจเย็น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 
พี่แยมพี่แยมบอกใจเย็นแต่ใส่ไม่หยุดเลย
โหอ๋อเจ็ด
บะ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 
โอ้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 
อย่าทำที่ผมเปิดที่ผมทำไม
อืมไม่ใช่ละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยพี่กู๊ดทำอะไรอ่ะ
ตุยเขา
พี่กู๊ดพี่กู๊ดทำอะไรคะ
อะไรอะไรอะไร
พี่กู๊ดทำอะไรอ่ะ
โอ้พี่โดนต่อยเนี่ยแล้วมันซิปมันติดเนี่ย
ซิปมันติด อ๋อเอ่อ
พอพอ
เอ่อดึงดึงขึ้นได้ไหมคะ
พอพอพอ ไม่งั้นเข้าโรงพยาบาลนะ พอก่อน เรียบร้อย บอกให้พอ
ตลกได้หนึ่ง
บอกให้พอ
ไม่มีอะไรค่ะพี่ก๊อตไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะไม่มีอะไรทั้งนั้น
เออเอาดิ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 
มันมีความแล้วเบื่อมาก
อุ้ย
ขอโทษนะครับที่แบบหมัดพลาดไปนิดนึง
อุ้ยเออ
ไม่เอาไม่เอาจะขอขอโทษแล้ว
เดี๋ยวจะไป บอกผบไว้เดี๋ยวจะไปบอกผบ
ขอโทษแล้วไงโทษนะครับจะขอ
อุ้ยอุ้ย
นอน
อ้าว
ที่เราเออ
แยม
รู้เลย
ขอโทษพี่กู๊ด
แยมเปียก
ตลก
ขอโทษพี่กู๊ด
ผมรู้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
ไปนอนโรงพยาบาลเถอะพี่ปะ
แยมเปียก
พี่กรณ์พี่กรณ์
เรียบร้อย
เอ้าอยู่ดีๆ
เพื่ออะไร
เอ้าไม่ร่วงไม่ร่วง
เพื่ออะไรวันอ่ะ
ไม่ร่วมครับไม่ร่วมไม่ร่วมเหมือนกันรวบจับไปเฉย
ทำไมพี่ก๊อตทำแบบนี้ล่ะคะพี่ก๊อต
รถมันจะไม่อยู่แล้วไม่รับเอาสองเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนจ่ายทีเดียวนี่พี่ก็จะจ่ายทีเดียวหลายๆวัน
รถ
พี่มีได้เท่าไหร่ละ
ก็วันละสามพันได้มันได้มาสองเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้
พี่ พี่มาไหม
นี่ผมหาได้สองหมื่น
ไปนอนไหมพี่หันไปไหม
ป่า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 
โอ้ยหัวร้อน
พี่แยมขอโทษนะครับ
มาก
ฟังกับ
พี่แยมเดี๋ยวไปไหนต่อ
อย่าลืมนะสัญญา
ถ้าวันหนึ่งอาวุธครบมือผมจะมาเอาคืนครับ
ห้าพยักนะพี่โนเนียสัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วนะ
ฉันมุยอ่ะเนี่ย
เออ
อ๋อฟาไหมอ๋อไปไป
ดีค่ะ
ได้สองหมื่นละ
สุดจัดประหลัดบอก
เอาเงินให้ใครอ่ะเดี๋ยวเอาไปซื้อรถกันพี่โลไม่อยู่อ่ะ
พะโลให้โอนเงินเข้าอ่ะต้องโทรหาพะโลอ่ะ
ก็แกไม่อยู่อ่ะ
เอาไม่อยู่ในประเทศเหรอ
เออโทรหาไม่ติด
หนึ่งหกหกศูนย์สองค่ะ
ลองโทรใหม่ลองโทรใหม่
อารมณ์เสียจัดไปสอนอ
อ๋อเหรอเดี๋ยวปังไปโฟน
พี่กรณ์พี่กรณ์
ไปแพ็คก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปอ้าเดี๋ยวไปแพ็คก็เดี๋ยวก็ไปเจอคนเมื่อกี้อีกแล้ว พี่พาราเป็นลูกพี่ลูกชิ้นเหรอคะ เราก็ฟังไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกใคร มันเป็นมุก เฮ้ยฟังถามไปตรงๆก็คือตอนนั้นฟังแบบไม่ได้คิดถึงพี่แอมไงไปก็มองแต่หน้าเจ๊ลูกชิ้นอยู่อะมันก็เลยคิดว่าเจ๊ลูกชิ้นเป็นแม่ของพี่พารา โอ้ย
Everything you know is in your mind.